นั่งให้สบาย หายใจลึกๆยาวๆ ขาขวาทับขาซ้ายนั่งขัดสมาธิ ขัดสมาธิ คือขัดสมาธิ เราเรียกว่าขัดสมาธิ ปกติขาขวาทับขาซ้าย วันนี้หลวงพ่อจะ ชวนพวกเราฝึก วิธีทำสมาธิเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์จริงๆในการทำงาน ยังไม่ต้องหมดกิเลสนะ ปฏิบัติธรรมเพื่อหมดกิเลส ปฏิบัติธรรมเพื่อ ไม่ต้อง ให้มีกิเลสมา ประทุษร้ายเรา เราอยู่กับกิเลสนี่แหละ แต่ว่าไม่ให้กิเลสประทุษร้ายเราก็พอ ไม่ต้องหมดกิเลส แต่ทำให้กิเลสมันหมด พลังที่จะประทุษร้ายเรา ใช้มันให้เป็นประโยชน์ เช่น คนบางคนเขาอยู่กับเสือ เขาก็ฝึกเสือได้ อยู่กับม้าก็ฝึกม้า อยู่กับวัวฝึกวัว อยู่กับสิงโตก็ฝึกสิงโตได้นะ อยู่กับปลาโลมาก็อยู่ก็ทำ อยู่กับงูจงอางเคยได้ยินไหม หมู่บ้านงูจงอาง มันมีพิษนะ มันกัดคนตาย แต่เขาฝึกมันจนกระทั่งมันเชื่อง คนก็ไปชมไปดูทำมาหาเงินได้ ใช้กิเลสนี่แหละ สร้างสรรค์ อย่าให้กิเลสประทุษร้ายเรา แล้วก็ให้รู้ว่าให้รู้ทันมัน ให้รู้ว่ามันคือราคะ คือโทสะ คือโมหะ คืออิจฉา คือพยาบาท ถ้าเรารู้อย่างนี้ปั๊บเนี่ย เหมือนกับเรารู้ว่า อันนี้คือเสือ ถ้าเรารู้ว่าเสือ ไม่ใช่มองเสือเป็นกวาง เราปลอดภัยไหม เราปลอดภัย เราไม่เข้าใกล้มัน เราไม่เข้าใกล้ เราระวัง ถ้ารู้ว่าสิงโต โอ้ ถ้ารู้ว่างู เราก็ปลอดภัย เพราะว่าเราจะมีวิธีป้องกัน แก้ไขปัญหา ฉะนั้น การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันเหมือนกับเรา มีแสงสว่าง มีเรดาร์ประจำตัวเราที่จะทำให้เรารู้เท่าทัน มันเหมือนนักบินเนี่ย บินนำเครื่องขึ้นไปเนี่ย พวกเราทั้งหลายมองเห็นไหมว่า เวลาขึ้นเครื่องบินไปแล้วเนี่ย มันมีเส้นทางไหม มีเลนซ้ายเลนขวาไหม มีไฟแดงไหม มีไฟเขียวไฟเหลือง ไม่มี ทางโค้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน แล้วคันข้างหน้า ลำข้างหน้าจะมา เราก็ไม่รู้อีก ที่ตามมาจากซ้ายจากขวาไม่รู้เลยนะ อะไรบอกเรา อะไรบอกให้เรารู้ เรดาร์ GPS เท่านั้นแหละ การปฏิบัติธรรมเนี่ยเหมือนกับการที่เราเติมเต็มสติปัญญาคือเรดาร์คือ GPS สติกับปัญญาเนี่ยคือเรดาร์คือ GPS ที่เราจะต้องอ่านมันให้ได้ อย่าให้มันเสีย ถ้าเรดาร์เสียเนี่ยเครื่องบินไปได้ไหม จับสัญญาณไม่ได้อะหอบังคับการจับไม่ได้ติดต่อไม่ได้ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่ามันไม่เสถียรสมาธิไม่ดี จับไม่ได้ สติสมาธิไม่ดี อยู่ไม่ได้แล้วจับไม่ได้ ไม่ดีเป็นยังไงมึนเมางง เช่นถูกมอมเมาเหมือนคนเมาเหล้าอ่ะคนดีๆนี่แหละเวลาเมาเป็นยังไง เสียคนไปเลยลองถ่ายรูปไว้ดูสิ <laughs> ถ่ายวิดีโอไว้ดูว่าตอนเมาเป็นยังไงคนเมานั่นแหละ คนเมาขับรถได้ไหม คนเมาขับเครื่องบินได้ไหม นั่นเสียสติเรดาร์ เรดาร์ในตัวเราสำคัญกว่าเรดาร์ในเครื่องบินอีกจริงไหม เรดาร์ในตัวเราเนี่ยสำคัญมาก นั่นคืออะไรคือสติคือปัญญา คือสติคือสมาธิ มันเป็นแสงสว่าง ถ้าเราไม่มีเรดาร์ ไม่มี GPS ที่ชัดเจน เหมือนรถบางคันเนี่ยโอ้โหมันบอกเราเลยนะไปตามมันเลยนะ ลงน้ำได้ไหมมีไหม มีข่าวว่ามันพาไปลงน้ำ มันให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวไปเลี้ยวมาลงน้ำเลยถอยออกไม่ได้ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมเนี่ยคืออะไรคือเติม เต็มให้เติบโตเติมเต็มอะไรเติมเต็ม สติกับสมาธิ เรดาร์ GPS connect กันให้ได้ connect กันให้ได้เวลาเราเติมเต็มปั๊บเนี่ย มันจะเข้าใจหมดทุกอย่าง นักบินก็จะมั่นใจถ้าเราเป็นนักบินขับเครื่องบิน สติดีปัญญาดี เรดาร์ดี GPS เขาจะตั้ง หลวงพ่อเคยไปคุยกับนักบินนะเขาบอกว่าต้องใช้เวลา1 ชั่วโมงในการ ตั้งโปรแกรมสายการบิน จะบินประเทศไหนจะไปที่ไหนสงครามมีไหมก็ห้ามเข้าประเทศไหนกฎหมาย บิน ข้ามตรงนี้ไม่ได้ต้องอ้อมตรงนี้ มีกฎหมายแล้วเรดาร์ตรงนี้คืออะไรเขาส่งต่อไปถึงไหน พอถึงปั๊บ มันก็ต้องมาจิ้ม ตั้งโปรแกรม จนกระทั่งถึงปลายทาง และยังมีอีกนะว่าระหว่างทางเนี่ย กี่โมง ช่วงนั้นมีพายุมีลม ต้องดูภาพรวมอีก ภาพรวมมันจะมาบอกเลย เหมือนเราทำงานเนี่ยเราต้องดูหมดไหม เราทำงานจริงไหม เราต้องดูหมดเลยนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับใครไปที่ไหน เราครองเรือน ก็เหมือนกับเราขับเครื่องบิน ถ้าเราเมา เราเป็นคนขับนี่ ผู้โดยสารเยอะไหมในบ้านเรา เมียลูก พ่อแม่อีกนะ <laughs> โดยสาร พ่อแม่โดยสารเราก็ต้องขับ สติกับสมาธิของเราต้องดี เราถึงจะ พาลูกเมียพ่อแม่เนี่ยไปถึงปลายทาง บ้านเราเหมือนกับเครื่องบิน A380 จุคน อาจจะเป็นเครื่องบินเล็กเจ็ต private jet ก็ได้ เราต้องประคองให้ดี มันสำคัญมาก โชคดีที่มีงานทำ มีงานให้รีบทำ มีปัญหารีบปรึกษา เสร็จแล้วรีบรายงาน หลวงพ่อมีหลักทำงานสั้นๆ 4 ข้อ โชคดีที่มีงานทำ มีงานให้รีบทำ มีปัญหารีบปรึกษาเสร็จแล้วรีบรายงาน ปิดจ็อบของการทำงานอยู่ที่ไหน ปิดจ็อบเนี่ย รายงาน ไม่ใช่ทำงานเสร็จแล้วไม่รายงาน ทำงานเสร็จแล้วไม่รายงานถือว่ายังไม่ ปิดจ็อบนะ รายงานรับทราบอนุมัติ เซ็นรับรู้รับรองเข้าใจ ถึงจะเรียกว่าปิดงาน จ่ายเงิน <laughs> จ่ายเงินเงินเข้าบัญชี ตัวเลขอยู่ในบัญชีชัดเจน นั่นแหละถึงจะเรียกว่าปิดจ็อบได้ ฉะนั้นหลวงพ่อให้เด็กทุกคน ท่องคาถา โชคดีที่มีงานทำ ถ้าเราไม่คิดว่าเราโชคดีเนี่ย เราจะเป็นคนโชคร้ายนะ เพราะมนุษย์ที่โชคร้ายที่สุดคือใครรู้ไหม ไม่รู้ว่าตัวเองโชคดี ไม่รู้ว่าตัวเองโชคดีขนาดไหน แล้วเขาจะเป็นคนโชคร้ายที่สุด ทุกข์ได้ทุกเรื่อง เป็นทุกข์ได้ทุกเรื่อง หาทุกข์เข้าหาตัวได้ทุกเรื่อง ทุกอารมณ์ ทุกวินาที ทุกคน พร้อมที่จะ ทักทายให้เกิดความทุกข์ได้ พร้อมที่จะทำอะไรให้เกิดความทุกข์ได้ เพราะอะไร เพราะเรดาร์เสีย เรดาร์เสีย GPS เสีย ประเมินอะไรไม่ได้ จับประเด็นอะไรไม่ถูก เดินมั่วๆไปอย่างนั้นแหละ อย่างนี้ ไปไม่ถึงฝันไปไม่ถึงฝั่ง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมของเราทั้งหลายในวันนี้หลวงพ่ออยากจะให้ทุกคนเนี่ย รู้จักทฤษฎี การฝึก ลมหายใจ ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ใหญ่มากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนก่อนที่จะ สอนเรื่องอื่นเลยเรียกว่าอานาปานสติ เคยได้ยินไหมอานาปานสติแปลว่าอะไร ใครเคยเรียนโยคะมั่ง ลมปราณรู้จักไหม ลมปราณก็คือลมหายใจ ลมปราณปราณแปลว่าชีวิต ลมปราณก็คือลมที่ทำให้เรามีชีวิตเพราะมนุษย์มีชีวิต อยู่ได้จากการหายใจ จบชีวิตสุดท้ายเนี่ยจบที่การ หยุดหายใจ ฉะนั้นลมปราณจึงหมายถึงลมที่ต่อชีวิตให้มีชีวิตอยู่ได้ หายใจให้มีพลังเพื่อที่จะ ให้เราได้ ชาร์จแบตเตอรี่การหายใจถูกต้องเนี่ยเหมือนกับการชาร์จแบตเตอรี่นะ ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยพ่อแม่เจ็บไข้ญาติพี่น้องเจ็บไข้ เราเรียกรถ ambulance มาสิ่งแรกที่เขาให้เราคืออะไร ลมหายใจใช่ไหมออกซิเจน เราหายใจเองไม่ได้ก็ปั๊มหัวใจ ใส่เข้าไปเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นอานาปานสติจึงสำคัญมากวิธีหายใจมีอยู่สองขั้นตอนนะขั้นตอน ที่หนึ่ง มีอยู่3คำว่าตามหลวงพ่อนะ ลึกยาวช้า ว่าตามหายใจลึกยาวช้า หายใจลึกยาวช้า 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 ขั้นตอนที่สอง หายใจเร็วเบาถี่ ว่าตาม ขั้นตอนที่สองหายใจเร็วเบาถี่ หายใจเร็วเบาถี่หายใจเร็วเบาถี่ ขั้นตอนที่หนึ่งหายใจลึกยาวช้า แล้วก็หายใจเร็วเบาถี่ลึกยาวช้าเร็วเบาถี่จำได้ไหม โอเคเราปฏิบัติเลย ถ้าอยากรู้ว่าหายใจลึกยาวช้าเป็นอย่างไร ใครเคย ถอนหายใจบ้าง ใครเคยบิดขี้เกียจบ้าง ที่เตียงนอนเราทำยังไงเอางี้ลึกไหมเราหายใจลึกไหม ลองดูนะ ทั้งลึกทั้งยาวทั้งช้า ใช่ไหม เก็บเอาไว้เพื่อเอาเลือดกับออกซิเจนไป เลี้ยงสมองสมองเนี่ยมันรอเหมือนรากไม้รอน้ำ เหมือนรากฝอยรากแก้วมันรอน้ำ พอส่งเลือดกับออกซิเจนขึ้นไปปั๊บเนี่ยมันดูดจูดเลยนะ มันอิ่มพอมันอิ่มปั๊บเนี่ย อะไรที่คิดไม่ออกก็คิดออกอะไรที่คิดไม่ได้ก็คิดได้สดชื่นเบิกบาน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนต้นไม้ได้น้ำได้ปุ๋ย ออกซิเจนเหมือนปุ๋ยเลือดเหมือนน้ำพอเราทำอย่างเงี้ยเราดึงขึ้นไปเต็มที่แล้วเนี่ยนะ โอ้โหมันดีใจ เราทำ3 ครั้งพอ ชั่วโมงหนึ่งทำ3 ครั้ง ทำ3 นาที ทำ3 นาทีจริงๆนะ3 นาทีจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นทั้งวันเลย บริษัทคงไม่เล่นงานเราหรอก เสียเวลาบริษัท3 นาทีมา นั่งหายใจเนี่ยเขาไม่ว่าอะไรหรอก รถติด3 นาทีหายใจได้ไหม ได้ ไปชายทะเลหายใจได้ไหมสูดลมหายใจส่วนใหญ่ เนี่ยเราไปสูบบุหรี่เอาควันเข้าไปซะนี่ แทนที่จะเอาควันต่อไปนี้ไม่เอาเหล้าเอาควันอะไรทั้งนั้นน่ะ เอาความบริสุทธิ์ไปล้าง format จิต delete อารมณ์ล้างให้หมด เราไปเซต ระบบ GPS ของเรา เรดาร์ของเราให้ดีเวลาเราพักผ่อนเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยให้มีความนิ่งความเย็นความสงบให้ได้ เอานะ ทำตามหลวงพ่อเลย ลึกๆยาวๆช้าๆเอามือขึ้นดีกว่าจะได้ทำเหมือนกันนะ หายใจ ลึกยาวช้าแล้วเก็บเอาไว้ จนกระทั่งกั้นลมหายใจไม่ไหวแล้วค่อยปล่อยออกมาทางปากนะหายใจลึกๆ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เป่าออกมาให้หมดเลย เป่าโควิดออกมาให้หมดเลย ครั้งที่สาม หน้าแดง ใช่ไหมรู้สึกดี ต่อไปเร็วเบาถี่ เร็วเบาถี่คือนั่งนิ่งๆหายใจเข้าทางจมูกออกทางจมูก เท่านั้น ไม่งั้นจะคอแห้ง ดูนะดูหลวงพ่อนะ นี่ยาวนะยาวก่อนหลังจากนั้นเราหายใจสั้น10 ครั้ง พอ10พอครั้งที่11แล้วก็ สังเกตความนิ่งแล้วก็หายใจเร็วเบาถี่อีกทีหนึ่ง เร็วเบาถี่ แล้วก็หายใจลึกยาว ลองดู ทำตามหลวงพ่อเลย หายใจเร็วเบาถี่10 ครั้ง ครั้งที่10ลึกๆยาวๆไปเลยนะ ครั้งที่10ดึงขึ้น นิ่งๆก่อนสบายๆ รอบที่2เร็วเบาถี่อีก10 ครั้งครั้งที่10ดึงยาว ครั้งที่10ดึงยาว เซตที่3ลองนิ่งดูทีนี้ หายใจตามปกติ หายใจลึกๆอีกครั้งหนึ่ง เต็มที่เลยไปเลี้ยงสมอง เก็บเอาไว้นานๆแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกมา ลืมตาขึ้น เห็นอะไรที่แตกต่างไหม ปกติถ้านั่งหลับตา ไม่กำหนดลมหายใจนะอดีต จะมาตีกันกับอนาคต อารมณ์อดีตกับอนาคตมันจะเข้ามาตีกันเราจะวุ่นวายมาก แต่ พอเราหายใจมันจะเหมือนเทฉีดน้ำฉีดน้ำล้าง พอหายใจอย่างนี้นะมันจะ ขยับออกหมด ทุกอย่างจะออกหมดแล้วจะมี อารมณ์เป็นหนึ่ง ภาษาพระเรียกว่าเอกัคคตารมณ์เหมือนกับลูกข่างอ่ะ หมุนติ้วเสร็จแล้วมันยืน มันเหมือนมันไม่ทำอะไรแต่จริงๆมันหมุนนะเคยเห็นลูกข่างไหม เรามือไปแตะมันเด้งมือเราเลยนะ เด้งออกเลยนะนั่นแหละ พอมันนิ่งปั๊บเนี่ยอารมณ์ที่ไม่ดีที่จะไปแตะมันเนี่ยมันเด้งออกเลย ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใดๆก็ตามที่เคยประทุษร้ายเรา เราถูกอารมณ์อะไรประทุษร้ายมากที่สุดในแต่ละวัน นินทามีไหม ว่าร้ายมีไหมดุด่า กล่าวหา ตำหนิ มีหมด <laughs> เสียใจ น้อยใจ อารมณ์พวกนี้ประทุษร้ายเราแต่ถ้าเรา มีสติรู้เท่าทันเรดาร์เราดี เราจะไม่เจ็บ เราจะรีบเลย หนึ่งป้องกันไว้ทันสองถึงเกิดก็ เราไม่ไหลไปตาม เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพ่อก็ฝากเอาไว้ให้เป็นข้อคิดของน้องๆ TPI ทุกคนหน้าใหม่ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ในระหว่าง สร้างเนื้อสร้างตัว หลวงพ่อฝากเอาไว้ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือการ ฝึกใช้เรดาร์ ใช้ GPS ในชีวิตของเราให้ชัดเจนเหมือนเครื่องบิน ก่อนที่เราจะขับจะเคลื่อนไปเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดี อย่าประมาทใน ลมในฝนในมรสุมอย่าประมาทในชีวิตในแต่ละวันที่ออกจากบ้าน อย่าประมาทในเพื่อนอย่าประมาทในงานอย่าประมาทในว่า เรา ปลอดโปร่ง รถราต่างๆก็คือตรวจสอบทุกเรื่องทุกอย่าง ให้ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญ อำนวยพรขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญโดยทั่วกันเทอญ